สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 มาให้เพื่อนสมาชิกได้ติดตามรับชมกันนะครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 นี้ออกครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2531 เรื่อยมาจนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ สำหรับชุดแรกนี้ผมขอนำเสนอปี 31 จนถึงปี 40 นะครับ คราวนี้ก็มาดู ส่วนตัวของผมนะครับก็มีปี 32 33 นี่ก็ไม่มีนะครับแล้วก็เป็นที่หายากด้วย แล้วก็มี 34 35 36 37 38 39 40 นะครับ บางเหรียญก็เป็นเหรียญ UNC ก็มีอยู่บ้างนะครับในเซตนี้แต่ไม่ได้เอามาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกัน ก็ลองหาสะสมกันดูนะครับท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกคนทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ยังพอหาได้ครับผมให้กำลังใจครับขอบคุณครับ